สวัสดีครับ ขอบคุณที่กดติดตามนะครับ กดไลค์แล้วก็มีคอมเมนต์ตามแท็กกันมาครับ แล้วก็ขอขอบคุณนะครับคอมเมนต์ที่ว่า เป็นช่องที่ ให้ความจริง นะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ก็ตั้งใจนะครับที่จะ บอกเล่าประสบการณ์ตามความเป็นจริงนะครับ เพราะว่า ท่านจะเลี้ยงหรือไม่เลี้ยงนะครับ ก็ไม่เกี่ยวกับผมนะ นะฮะ ฉะนั้นก็คือ ผมก็จะพยายามถ่ายทอดความจริงไปนะประสบการณ์ที่เป็นจริง ส่วนท่านจะเลี้ยงหรือไม่เลี้ยงก็ ผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับ ไม่ได้ซื้อไม่ได้ขายนะครับ อาจจะมีประโยชน์บ้างฮะถ้าถ้าถ้าจะมีประโยชน์บ้างก็คือถ้าท่านอยู่ประโคนชัยนะครับแล้วก็มาเลี้ยงด้วยกันนะครับ การรวมจำนวนกัน ก็จะทำให้ สามารถต่อรองราคานะครับสามารถเรียกพ่อค้าให้มารับ ได้นะครับถ้าเรามีจำนวนลูกแกะที่เยอะขึ้นนะครับก็อันนี้คือผลประโยชน์ที่ผมคาดหวังนะครับ แต่ก็ต้องเป็นพื้นที่ที่อยู่ใกล้กันนะครับ ก็เป็นผลประโยชน์ในการ ต่อรองราคากับพ่อค้านะครับ ส่วนอื่นๆแล้วก็นะครับท่านเลี้ยงหรือไม่เลี้ยงก็ ไม่ค่อยจะเกี่ยวกับผมเท่าไหร่นะครับฉะนั้น ผมก็พยายามจะเล่าประสบการณ์ที่เป็นจริงที่สุดนะครับ ให้ท่านได้รับรู้รับทราบนะครับไม่ใช่ว่า เลี้ยงแล้วก็เออทำไมข้อนี้ไม่รู้ข้อนี้ เขาทำไมว่าอย่างนั้นแล้วทำไมมันจริงไม่จริงนะครับเหมือนหลอกกันมานะครับ การลงทุนทุกอย่างมันมันต้องใช้ แรงกายแรงใจแรงทรัพย์นะครับฉะนั้นก็ อยากจะบอกท่านตามความเป็นจริงนะครับ วันนี้ก็มี ข้อแนะนำสำหรับมือใหม่นะครับมาเล่าสู่กันฟังนะครับมา เน้นย้ำนะครับ มือใหม่ในการเลี้ยงแพะแกะนะครับ บางทีท่านดูคลิปผมดูคลิปคนอื่นแล้วก็ คิดว่าจะเลี้ยงแพะแกะนะครับ ก็ถ้าท่านตัดสินใจนะครับว่าจะเลี้ยงหรือเขามีความคิดเริ่มที่อยากจะเลี้ยงนะครับ ผมอยากให้ท่านไปดู ศึกษานะครับไปไปเยี่ยมชมฟาร์มนะครับสามสี่ฟาร์มนะครับ ไปเยี่ยมชมเขานะครับ สอบถามนะสอบถามข้อมูล สังเกตนะครับไปสังเกตนะครับ ก็ไปดูเขานะฮะว่าเขาเลี้ยงยังไงนะครับ แกะมีสุขภาพดีอ้วนผอมยังไงนะครับ เราทำตามเขาได้ไหมนะครับหนึ่งก็คือเราทำตามเขาได้ไหมสองก็คือ เราก็สังเกตดูนะครับทั้งจุดแข็งจุดอ่อนของเขานะครับแล้ว ถ้าเขามีจุดอ่อนนะครับจุดที่จะต้องแก้ไขปรับปรุงนะครับ ก็มาคิดดูว่าเราปรับปรุงได้ไหมนะครับ เราสามารถปรับปรุง ให้ดีขึ้นกว่าต้นฉบับนะครับที่เราไปดูเขาได้ไหมนะครับ ถ้าเราทำได้ดีกว่า เราก็จะประสบความสำเร็จได้ดีกว่าครับ อันนี้คืออันที่หนึ่งนะครับ นะครับการไปดู การไป เยี่ยมชมฟาร์มนะครับ ก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายนะครับ ก็ก็ต้องยอมรับนะครับมันเป็นค่า ค่าลงทะเบียนนะครับเหมือนเราเด็กนักเรียนเราไม่เราไม่รู้เรื่องเราไม่มีความรู้นะครับเราก็ต้องไปลงทะเบียนเรียนนะครับ ก็ต้องยอมรับกันนะครับว่าอาจจะมีค่าใช้จ่ายบ้างครับ บางพื้นที่คนเลี้ยงน้อยก็จะต้องไปไกล มากกว่าปกตินะครับแต่ก็ต้องไปดูนะครับผมว่าผมแนะนำให้ไปดูนะครับ ไปดูเขาดูเรานะครับเราทำตามได้ไหมเราทำได้ดีกว่าเขาไหมนะครับ อย่างผมตอนนี้ก็ดูคลิปเขาอื่นนะ แถว แถวลพบุรีหรือสระบุรีเนี่ย เขาปล่อยเลี้ยงเนาะต้นทุนเขาจะถูกกว่าอันนี้เราก็เนี่ยเราดูเขา ว่า เขาเลี้ยงได้ต้นทุนขนาดนี้แล้วเรา เราเลี้ยงต้นทุนขนาดไหนแล้วเราสู้ได้ไหมนะครับ มันอยู่ที่ต้นทุนนะครับเพราะว่าราคาขายก็ราคาเดียวๆกันนี่แหละครับ ฉะนั้นถ้าเราทำต้นทุนได้เราก็จะอยู่ได้นะครับอันนี้คือคือ การ ไปดู นะครับเดินทางไปศึกษาเดินทางไปดูนะครับ ข้อสอง ที่อยากจะเน้นย้ำก็คือการเลี้ยงแกะนั้น มีความสำเร็จ นะครับมีความสำเร็จ สามารถส่งต่ออาชีพไปให้ลูกหลานได้นะครับมีนะครับ แต่ ที่ไม่ประสบความสำเร็จก็มีนะครับเลี้ยงได้ปีสองปีก็ จะต้องปล่อยขายยกคอกไปอันนี้ก็มีนะครับถ้าท่านตัดสินใจว่าจะเลี้ยงแกะแน่นอนนะครับ ผมก็อยากจะให้ท่านไปเริ่มต้นด้วยการ เดินทางไปซื้อแพะแกะ ด้วยตัวเองนะครับ ไม่อยากให้ท่านซื้อแกะแบบเห็นแต่รูปทางโทรศัพท์ทางไลน์นะครับ แล้วก็โอนเงินไปซื้อนะครับ ภาพที่ท่านเห็นนะครับที่เขาส่งมาให้ท่านดูนะท่านมั่นใจไหมนะครับว่าแกะอ้วนผอมอย่างไรนะครับปกตินะครับมีความปกติมีความเจ็บป่วยหรือไม่นะครับอย่างตัวนี้เป็นแกะของผมนะครับก็ ผมถ่ายคลิปขณะยังป่วยอยู่นะครับ ปกติก็นอนมากกว่ายืนนะฮะ บางตอนกินบางครั้งก็ยังนอนเลยนะฮะ ก็ปัจจุบันหายดีแล้วนะครับก็หลังจากแยกมารักษาตัวแบบประคับประคองนะครับผมก็ไม่ไม่มั่นใจนะครับว่าเขาป่วยเป็นอะไรนะครับแต่ สภาพสาเหตุเขาก็คือเขาผอมมากนะครับมีมีลูกกินนม ลูกตัวที่ คลอดก่อนนะครับมีลูกแล้วนะไอ้ลูกตัวนั้นมีลูกแล้วก็ยังมากินนมแม่อยู่นะครับทำให้เขาผอมมากนะครับ ผม หย่านมไอ้ไอ้ลูกลูกที่เป็นตัวน้องเขาไปแต่ ไอ้ตัวไอ้ตัวที่เป็นตัวพี่ที่มีลูกตัวเองก็ยังมากินนมอยู่นะครับฉะนั้นสภาพมันผอมมากนะฮะ ก็จนป่วยนะฮะผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรมากเท่าไหร่ ก็เลยแยกมารักษาแบบประคับประคองนะครับก็ป้อนยาถ่ายพยาธิไปแล้วก็ประคับประคองเขาให้เขาได้กิน ไม่ต้องมีใครแย่งนะครับกินกินอิ่มนอนหลับอยู่แยกๆมาก่อนนะครับก็ ปัจจุบันก็หายดีแล้วครับเนี่ยรวมฝูงแล้วครับนั่นแหละ อันนี้คือภาพ นะครับที่ผมให้ดูก็คือ ว่าปกติ มันมันมัน มันมีความปกติไหมนะครับท่านท่านดูรูปท่านดูคลิปนะฮะ ปกติมันนอนหรือปกติมันยืนนะครับ ผู้ขายนะฮะ เอารูปยืนหรือเอารูปนอนให้ท่านดูนะฮะ ซึ่งอันนี้เป็น ก็อยากจะให้ท่านไปดูเองนี่แหละครับประการต่อมาก็คือการซื้อแกะมาเลี้ยงนะครับโรคติดต่อที่สำคัญของแกะก็คือ โรคแท้งติดต่อนะครับ การเลือกซื้อ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับก็ควรจะเลือกจากฟาร์มที่มีการตรวจโรคนะครับจะดีกว่านะครับ ซึ่งเรื่องนี้ก็ เป็นประเด็นหลักนะครับที่ผมไม่อยากขายแม่พันธุ์ออกไปนะเพราะว่า ถ้าผมขายไปผมก็ต้องตรวจใหม่นะฮะ ซึ่ง สารภาพเลยนะครับว่า ตั้งแต่เลี้ยงมาเนี่ยผมก็ตรวจตอนเอาเข้าครั้งแรกเองนะครับเมื่อประมาณ ห้าหก ปีก่อน นะครับก็ตรวจครั้งเดียวนะครับไม่สะดวกในการเจาะตรวจเท่าไหร่นะครับ ผมก็เลยไม่อยากจะหมุนเวียนแม่พันธุ์ว่าขายออกแล้วก็ซื้อมาใหม่นะฮะผมก็เลย ไม่ได้ขายนะฮะก็ต้องขออภัยที่ไม่ค่อยได้ขายไปนะฮะการเลือกซื้อจากฟาร์มที่มีการมาตรฐานมีการตรวจโรคก็จะเป็นการดีนะครับโรคแท้งติดต่อเนี่ยมันจะทำให้การได้ลูกน้อยกว่าปกตินะครับน้อยผิดปกติเลยแหละครับถ้ามันมีการระบาด รุนแรงในในคอกนะฮะ มันจะทำให้ได้ลูกน้อยกว่าปกติมากๆนะครับการตรวจนะครับก็มีการเจาะเลือดไปตรวจนะฮะ อันนี้ก็ จะเป็นวิธีสมัยใหม่คือเจาะเลือดไปตรวจแต่ถ้าการไปดูฟาร์มนะครับภูมิปัญญาโบราณเขาให้สังเกตอย่างนี้นะครับว่า ถ้า ไม่มีนะครับถ้าถ้าเป็นฟาร์มที่ไม่มีโรคนะครับ แม่พันธุ์สักห้าสิบตัวเนี่ยท่านไปดูนะขณะที่ท่านไปดูจะต้องมีลูกน้อยนะครับ ประมาณ สองสาม ตัวทุกครั้งที่ท่านไปดูนะครับ จะมีลูกน้อยนะฮะถ้าถ้ามีแม่พันธุ์สักห้าสิบตัวขึ้นไปนะครับจะต้องมีลูกน้อยให้ท่านเห็นนะครับ แต่ถ้าท่านไปดูแล้วไม่มีลูกน้อยกินนมไม่มีลูกน้อยเดินตามแม่นะครับ ก็อันนี้เขาเขาว่านะครับมีความเสี่ยงสูงนะครับ อันนี้ภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ ผมก็ ดูแล้วก็เข้าเขานะครับแต่ผมเลือกใช้วิธีเจาะเลือดไปตรวจดีกว่านะครับมั่นใจกว่านะครับ อันนี้คือโรคแท้งติดต่อนะครับเป็นโรคที่พึงระวังนะครับประการสุดท้ายนะครับถ้าท่านจะเลี้ยงจริงๆผมขอให้ท่านเริ่มปลูกหญ้าก่อนนะครับสัก งานสองงานนะครับการปล่อยเลี้ยงไร่ทุ่งนะครับมันก็จะเป็นการเลี้ยงที่ต้นทุนต่ำนะครับอย่างที่ผมเล่าให้ฟังว่าผมเห็นคลิปทางลพบุรีทางสระบุรีที่เขาปล่อยเลี้ยงไร่ทุ่งนะครับ มันก็อันนี้เป็นเป็นต้นทุนที่ต่ำที่สุดนะฮะแต่ ถ้าท่านไม่มีทำเลที่จะเลี้ยงเหมือนผมนะครับไม่มีทำเลที่จะปล่อยเลี้ยงไม่มีเวลานะครับ ก็ขอให้ท่านปลูกหญ้าเถอะครับผมทำมาหมดแล้วนะครับไอการซื้อหญ้าสดซื้อหญ้าแห้งนะครับ การเร่ออกตัดหญ้าตัดกระถินนะครับ การออกไปตัดไกลๆก็ยิ่งจะมีค่าใช้จ่ายค่าน้ำมันที่สูงขึ้นนะครับและประการสำคัญอันหนึ่งนะครับนอกจากเปลืองค่าน้ำมันแล้ว หญ้าข้างทางกระถินข้างทางที่ดีนะครับ มันจะมีคนแย่งตัดนะ มันมันตัดได้ไม่นานนะครับสมมติว่าเราเลี้ยงไป มีความสำเร็จในการเลี้ยงไปประมาณหนึ่งมันก็จะมีผู้ที่มาเลี้ยงตามเรานะครับเขาก็แย่งตัดกระถินแย่งตัดหญ้าเรานะครับ อย่างหญ้านี่ คนเลี้ยงวัวเขาก็ตัดนะครับฉะนั้นก็คือมันจะมีคนแย่งตัดนะครับตรงหญ้าที่งามๆท่านไปบางทีอาจจะเจอตอนะครับก็ตัดไปก่อนแล้วนะครับ ก็ จึงแนะนำให้ปลูกหญ้านะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับที่สำคัญนะครับ บางทีชาวสวนนะที่เขาทำไร่มันไร่ข้าวโพดหรือ ไร่อ้อยนะครับเขาก็พ่นยานะครับพ่นสารฆ่าหญ้านะครับเขาก็พ่นไปไปทั่วนะ พ่นเผื่อมาตรงบนถนนบนอะไรที่เราจะตัดหญ้าด้วยนะครับการปนเปื้อน พวกนี้นะครับมันจะทำให้ แม่แกะแท้งได้นะครับบางทีรุนแรงถึงตายนะฮะเป็นแกะตายได้นะครับเรื่องยาสารฆ่าวัชพืชนะครับก็ผมก็ยังอยากให้ท่านมาเลี้ยงด้วยกันอยู่นะครับแพะแกะ แต่ก็ นะครับให้ท่านคิดดีๆนะครับมันเป็นการลงทุนลงแรงนะครับ ลงทุนลงแรงการเลี้ยงปีสองปีแล้วเลิกเลี้ยงนะครับจะต้องขายยกคอกเนี่ยมันขาดทุนท่านนะครับซื้อมา ซื้อมาราคาพ่อแม่พันธุ์นะครับแล้วก็การเลิกเลี้ยงขายยกคอกไปเนี่ยมันเป็นราคาที่ถูกกดลงไปประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของราคากิโลนะ นะครับมันเป็นจากราคาพ่อแม่พันธุ์ราคาตัวเป็นราคากิโลนะครับมันถูกกดลงไปมากนะครับ มันก็จะทำร้ายตัวท่านนะครับแล้วก็ จะทำร้ายตลาดแพะแกะโดยรวมนะครับก็อยากให้ท่านคิดดีๆนะครับ สวัสดีครับ